เฮ้ยเบอร์ มีเบอร์กินแล้วกินแล้วแล้ว แล้วเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์สองครับผมมาดูกันครับว่าปลาอะไร อืมมีเสียงหัวใจเต้นด้วยปลาระดับแรงขึ้นไปแน่นอน วัดเลยเว้ยเอาสิวะ มีเสียงหัวใจเต้นผมว่าต้องปลาระดับแรอัพแน่นอนครับผมมีเสียงหัวใจเต้นตลอดเวลา ตุบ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  เฮ้ยนี่อาหารเม็ดเบอร์สองครับผมคันไอ อันนี้จะขอเบอร์สองนะขอใหญ่ด้วยเนี่ยแสดงว่าปลาเป็นปลาใหญ่ครับผม เป็นแมป ดี แอล ซี นะวันนี้ อือหือลากขึ้นมาอย่างรวดเร็วขอเป็นแรงแมกกาบอสเถอะ อือหือจะหนีไปไหนหนีไปไหนนี่เขานี่เขานี่ โอ้โหตัวเป็นใหญ่เลยโธ่แต่ปลาสีสวยนะ ปลาอะไรเนาะมาสู้อะไรใกล้ๆวันนี้นี่อืมผมวัดลอยเลยบอกเลย วัดลอยอืมวัดลอย ไม่กลัวด้วยไงล่ะไม่กลัวขาดไม่กลัวคำว่าขาดบอกเลยคำว่าขาดไม่มีอืมนี่ไงวัดเอาให้ลอยอืมวัดลอยอืมวัดลอย ไม่มีไม่มีคำว่าอืมเอาให้เหนื่อยบอกขอนี่ครับสวิงขึ้นมาแล้วผม ปลาอะไรเอ่ยตัวขาวจั๊วะเลย โอ้โห เฮ้ย ปลาแล้วผมนี่ แม่ แต่ปลาคนตกปลาผมไม่ค่อยยิ้มเลยแสดงว่าตัวเล็ก เหี่ยว
짓밟힌 약속 마지막 남은 희망마저 폭풍 속에.